วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้แสดงว่านี่คือคำทำนายของคุณนะคะ พิมพ์รับคำทำนายได้เลย ถ้าใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ วันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณนะคะ มาดูกันนะคะ วันนี้ระวังจะมีเรื่องให้ปวดหัวนะคะ ระวังโดนหลอก ระวังโดนโกงนะคะ ระวังในเรื่องของปัญหาบุคคลที่3นะคะ ปัญหาบุคคลที่3คุณค่อนข้างอึดอัดนะคะ ต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่าง มีเรื่องให้คิดหนักคิดมากคิดเยอะนะคะ ทุกอย่างปัญหาทุกอย่างคุณสามารถแก้ไขได้นะคะ คุณสามารถเปลี่ยนวิธีการคิดนะคะ เปลี่ยนวิธีการคิดคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ แต่คุณอย่าคิดมากอย่าคิดเยอะ ช่วงนี้ต้องอดทนมากเป็นพิเศษนะคะ ต้องอดทนกับปัญหาอะไรหลาย ๆ อย่างมากเป็นพิเศษ แต่คุณเป็นคนที่เก่งและก็เป็นคนที่แกร่งนะคะ สามารถผ่านปัญหาทุกอย่างไปได้ ระวังโดนโกง ระวังปัญหาบุคคลที่3เข้ามาให้คุณปวดหัวนะคะ ระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ แต่สิ่งดีๆกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ คุณจะมีโชคนะคะ คุณจะมีโชค คุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ คุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ วันนี้คุณจะมีโชคเกี่ยวกับการเงินนะคะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ ทะเบียนรถให้โชคนะคะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ